สวัสดีค่ะ สวัสดีวันวาเลนไทน์นะคะ วันนี้ก็ ดูข้างหลังนะคะ ไหมสูงวันดังค่ะกูก็ค่ะไหมสูงค่ะ สวัสดีค่ะเนาะ ดูวิวข้างหลังนะคะ คือหมอกหนามากนะคะ วันนี้ ปกติแล้วนี่มันเป็นภูเขานะคะ ก็มองก็ ไม่เห็นภูเขาเลยนะคะ วันนี้หมอกหนามากแล้วก็หนาวมากๆนะคะ ทุกคนหนาวมากค่ะ นี่วันวาเลนไทน์ของเราก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ ไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะคะ ปีนี้ก็ วันเสาร์อาทิตย์ก็ยังเคอร์ฟิวอยู่นะคะ ก็เลยไม่ได้ไปไหนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Başka?
Efendim?
Ha değil, tamam. Değil değil, yağmur.
Yağmur.
Kar mı dedim acaba, kar mı yağdı dedim de değil.
ฝนตก พายุฝนเข้าเนาะ วันนี้ก็ ฝนตกหนักมากนะคะ เดือนนี้ก็พายุฝนเข้าเนาะทั้งเดือนเลย <laughs> วันนี้ก็เป็นวันที่ 14 ก็เป็นวันวาเลนไทน์เนาะเราก็ ไม่ได้ออกไปไหนนะคะ เป็นวันอาทิตย์แล้วก็ ตุรกี ยังเคอร์ฟิวอยู่นะคะ ก็ไม่ได้ออกไปไหนนะคะ วันนี้ฝนตกเนาะ หมอกเต็มเลยอ่ะ แบบว่าหนาวมากๆค่ะ หนาวมากแต่ว่าหิมะยังไม่ตกนะคะ เมืองอื่นๆก็ตกแล้วแหละนะคะ อย่างเช่นอิสตันบูลก็ตกแล้วค่ะ แต่ว่าอิซมีหิมะจะตกยากมากนะคะ ก็ ไม่รู้ว่าจะตกไหมนะคะ <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าใกล้ทะเลหรือว่ายังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ มันตกยากมากๆเลย ส่วนตัวก็ชอบนะคะ เพราะว่า มันสวยอะเนาะ <laughs> ส่วนตัวก็ชอบนะคะ อันนี้ค่ะ ฝนตกก็มีคนมาออกกำลังกายด้วย <laughs> ก็เคอร์ฟิวมานานมากแล้วเนาะ คนก็เบื่อออกมาเดินเล่นกัน อันนี้ก็บรรยากาศวันนี้เนาะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย
Bay bay.